โอเคครับคุณผู้ชม scatter เข้านะครับ ได้ทั้งตัวคูณได้ทั้งบวก scatter บวกมา 1,680 โอเคครับผม ยังไงก็มาลุ้นที่ 10 free spin กันนะครับ free spin แรกผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคครับผม ดวงตาในคู่นั้นไม่เข้าเลยว่ะ โอเค6 free spin คลีโอพัตราโอเคครับผมโอ้โหน่าจะบวกเยอะคุณผู้ชมโอเคมา8แล้ว ได้เท่าไหร่800คูณ3 8 3 24โอเคครับผม ตอนนี้ 2,400 นะคือเหลืออีก5 free spin นะคุณผู้ชมนะ โอเค9ครับ9ปีผ่านไป95 1,000 โอเคครับ 1,000 ก็ได้อยู่นะโอเคตอนนี้บวกมา 5,000 แล้วนะครับผม 5,000 แล้วครับโอเค Y เข้าครับ Y เข้ากับ 9 Y มี 6 ตัวตอนนี้ Y มี 7 ตัว Y มี 10 ตัวตอนนี้คุณผู้ชมคูณ8นะ12แล้ว ขออีกขออีกขออีก scatter มาอีก scatter 2,400 โอเคบวกมา 7,480 คุณผู้ชมผมว่าเลิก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 เพราะว่ามันจะแจกงี้แล้วมันก็จะแดกคืนคุณผู้ชมนะ แต่ยังไงก็เหลือ free spin สุดท้ายแล้วโอเค J เข้ามาให้กำลังใจหน่อย Y ไปต่อ โอเค Y มาอีก2โอเคครับก็คงต้องหยุดที่ 2,340 นะครับ คือรวมทั้งหมดก็ 8,000 Alright โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวสล็อตทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเว็บของ alibet นะครับผม ช่องของบังเจี๊ยววันนี้เราจะพามาเล่นเกม Cleopatra กันนะครับผมSecret Cleopatra นะทุน 4,000 นะครับผม ก็มาลุ้นกันดีกว่าแล้ววันนี้ ถ้าพอจะมีเงินซื้อ free spin ได้ก็จะซื้อนะคุณผู้ชมนะโอ้โหแต่เมื่อกี้นี้ เราไม่เข้าเลยโอเค Y มา scatter 1ครับผม บวกที่เท่าไหร่24ครับ อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมนะเกมนี้ บังก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะยังไงก็มาลุ้นกันดีกว่าเนาะ จะบวกหรือจะลบก็มารอลุ้น ช่วงท้ายๆเกมแล้วกันนะเผื่อมันจะ แตกรางวัลใหญ่นะ โอเคครับผมมีตัวคูณมาทั้งหมดเท่าไหร่ โอเคครับบวกมา480 บาทตอนนี้ ยังไงก็ซื้อ free spin ไปเลยนะครับอย่ามัวรีรอครับผมเวลาในแต่ละวันนี้มันหมดไวมากเลย แทบจะไม่มีเวลาเลยนะในการเล่นเกมนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวคูณนะคุณผู้ชมนะ มีเขียวมีดำนะครับผม อัตราเสี่ยงมันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะในความคิดของผมนะ คุณผู้ชมอยากจะลองไหมครับ ไม่ดีกว่านะ เราไม่เสี่ยงดีกว่า โอเคชนะการหมุน free spin 10 free spin นะ โอเคได้มาแค่20โอเคครับผมกับ free spin แรกไปเลยโอเค Y เข้ามา โอเค Y ต่อ โอเคดวงตาแห่ง สีฟ้าผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะในตำนานเรื่องพวกนี้คือนั่นแหละไว้ค่อยไปศึกษากันเอาเองนะครับโอเคครับบวกมาต่อเนื่องตอนนี้อยู่ที่13แล้วขออีกโอเค Y เข้ามา ขอดวงตาแห่งเทพเจ้าอีกหน่อย โอเคก็ยังได้อยู่720แต่ยังไม่คืนทุนเลย ก็มาลุ้นกันต่อแล้วกันโอเค scatter มา1ตัว มันก็คงต้องหยุดที่ตรงนี้แล้ว โอเคครับ Y มาต่อ โอเคเหมือนจะมานะเกมนี้เหมือนจะมานะ ให้มันบวกอย่างนี้ก็น่าเล่นหน่อยโอเคครับบวกมา 1,266 ไม่ได้เลยว่ะ Y scatter โอเค1ขอ scatter อีก2ไม่เข้านะครับผมเหลืออีก3 free spin ยังไงก็ ต้องรอลุ้นกันนะคุณผู้ชมนะอย่างที่บอกเลยเราต้องใจเย็นๆนะกับเกมพวกนี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบเล่นเกมก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์นะครับผม ฝากกดติดตามช่องของบังเจียวด้วยนะครับ ว่างๆก็ลองเข้าไป ที่หน้าเว็บของ alibet ดูนะกดเข้าไปที่ค่าย PG โอเคเราบวกมา5ให้ 1,538 โอเคครับผมทุนก็บวกมานิดหน่อยโอเค Y เข้ามาโอเค Y 3ตัวแล้วตอนนี้ มาต่อโอเคไม้กางเขน โอเคนะ ไม้กางเขนอีกหน่อย ไม่เข้าได้แค่10โอเคเขาบวกมา925นะคุณผู้ชม ยังไงก็พอจะได้ลุ้นกันอยู่นะเกมนี้นะ แต่ให้ลุ้นหนักหน่อยก็คือเราต้องซื้อ free spin อย่างที่บอกแล้วตอนนี้ bet อยู่50นะเงินน่าจะไม่พอซื้อ free spin ที่ bet 50หรือไม่ก็อาจจะพอนะแต่ก็ขอกดไปก่อนนะ เอาเป็นว่าเรายังไม่บวกเพิ่มเลยนะ แหม คลีโอพัตราจะไม่ให้จริงหรือเนี่ย น่าจะโดนกินคืนแล้วคุณผู้ชมนะน่าจะโดนกินคืนแล้ว เอาเฮ้ย ให้บวกให้หน่อยดิ โอ้ย อิหยังวะ บวกหน่อยครับบวกหน่อย เอาไม่เข้าเลยวะ คุณผู้ชมนะดูดิโดนกินคืนแล้วโดนกินคืนแล้วตอนเนี้ย เบ็ดที่50นะโอ้โห คือต้องลุ้นช่องที่3นะให้มันแบบติดคอมโบต่อเนื่องนะ คือมันไม่ค่อยจะสนุกเลยอะถ้ามาเล่นกดเล่นอย่างเงี้ย อะไรวะ10โอเคก็ได้ scatter มาอยู่นะครับ โอเคบวกที่70นะแต่ยัง ขาดทุนอยู่เหมือนเดิมนะ9หน่อยโอเค scatter มา1ตัว ลุ้นอีก เกินไปไหมเนี่ยคลีโอพัตตา คลีโอพัตตานี่ เดี๋ยวคลีโอพัดลมเลยแล้วกันเดี๋ยว แม่งจะเป่าแม่งให้ หัวหลุดเลย โอเค scatter มา2แล้วคุณผู้ชม ยังมีโอกาสได้ลุ้นกันอยู่โอ้ย แต่ยังไงก็บวกมา990นะโอเคไม่เป็นไร ยังถือว่า ยังได้อยู่คลีโอพัตตาเข้าช่อง3ไอ้เหี้ยบอกให้เข้าช่อง3เด็กเสือกเข้าช่อง11 motherfucker โอ้โหปิงปิงโอเคครับไม้กางเขนมา5ไม้นะ อยากได้ปิ้งไก่มากกว่า สัก10ไม้นะโอเคครับผม scatter กับดวงตาในคู่นั้นโอเค ไม่ใช่ scatter ดีวายเข้าโอเคดวงตาในคู่นั้นเข้ามาอีกแล้วขออีก1ตัวเฮ้ยมาอีก2เลยเหรอ บวกมา11แล้วมาอีก scatter อีก1ตัวครับ scatter โอ้โหไม่ได้นะโอ้โหทำไมดวงตาในคู่นั้นไม่ได้นะยังไงก็บวกมา 1,290 นะตอนนี้ โอเคครับผมเอาเป็นว่าเราก็บวกมาพันนิดๆเกือบ 2,000 ละ ส่วนยังไงจะให้ลุ้น รางวัลเล็กรางวัลใหญ่ก็ต้องรับชมกันต่อนะ ทำนายไม่ได้นะครับเกมพวกนี้นะ อยู่ที่ดวงล้วนๆนะคุณผู้ชมอย่าทำตามนะขอบอกเลย กว่าจะ เล่นได้ขนาดนี้นะที่ผ่านมานะเสียกันไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ ตอนนี้ก็ยังเสียอยู่นะคุณผู้ชมคือตามทุนนะ Scatter มา2แล้วขออีก1ตัวเถอะโอ้ยได้9มาแทน โอเคครับมาเปิดเกมใหม่แล้วกันนะเรายังไม่มีโอกาสที่จะได้ scatter 3ตัวเลย ขอ scatter ได้คิโอพัตตามา เป็น secret จริงเกมนี้ secret เกิน ไม่มีอะไรแฟร์กับผู้เล่นเลย วายมาไม้กางเขนเข้าโอเคตอนนี้คูณมาที่8แล้วโอ้โหหยุดแค่นี้ได้เท่าไหร่ได้360โอเคครับผม ก็ยังบวกมาพันนิดๆ 1,700นะตอนนี้บวกมา 1,700แต่ว่าผมว่าผมยังไปต่อได้ผมจะไม่เลิกแน่นอน โอ้ย ให้ตายเถอะกอด พระเจ้าไม่มีอยู่จริงนะบางทีนะ บางทีขออะไรก็ไม่เคยได้สักที Y อีกนิดเดียว Y มาโอเคไปต่อเดี๋ยวขอ scatter โอเค9ได้อยู่ J ไม่ได้โอ้โห น่าเสียดายมากเลยนะถ้ามัน combo ต่อเนื่องมันก็น่าจะไหลไปได้เรื่อยๆนะโอเค Y มาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ยอีกนิดเดียวเองทำไมไม่หยุดที่ Y scatter มาคุณผู้ชม scatter ไม่ได้เลยว่ะ มันต้องให้ลุ้นอีกนานแค่ไหนเนี่ย ไม่เคยเล่นเกมนี้นะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเลยต้องอดทนอดกั้นนิดนึงนะ รอดูมันจะแตกไหม ส่วนมากเกมที่เรายังไม่เคยเล่นนะให้กดเข้าไปแล้วก็ bet หนักๆซะ แต่อันนี้ผม bet เบาๆนะช่วงแรกนะ มา bet 50 ช่วงกลางๆเกม ก็เป็นว่ามันเป็นสูตรของผมนะคุณผู้ชมนะใครจะทำตามก็ไม่แนะนำนะอย่าทำตามเด็ดขาด โอเคครับผม K ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ K แปลว่าควยครับ โอเค scatter มานะขออีกหนึ่ง ถ้ามันไม่ work ก็ซื้อนะคุณผู้ชมนะ free spin ผมแม่งเป็นคนใจร้อนมากเลย คือนั่งเล่น bet นานๆนี่คือปวดตัวไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าเขาจะไม่แจกเราแล้วคุณผู้ชมเราหยุดดีไหมเนี่ย Scatter ขอ scatter มาเถอะ ไม่เข้าอ่ะโอเคมาลุ้น 9Y ต่อ มาอีกโอเคครับเข้ามาคูณ10แล้วนะ9นะ หยุดที่คูณ10โอเค5 4 20โอเคได้มา200นะโอ้โหเมื่อกี้นี่เกือบจะคิดเลขผิดแล้ว โอเคนะ scatter ขอลุ้นอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งโอเคครับคุณผู้ชม scatter มา อีกหนึ่งตัวก็ได้อะ โอเคครับผมเราได้ scatter ที่10 free spin นะ ลองเล่นพนันดูแล้วกันบวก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  เฮ้ย ไอ้เหี้ยการพนันล้มเหลวแสดงว่าเสีย โห คุณผู้ชมอุตส่าห์ได้ free spin โห ไม่น่าเลยว่ะถ้าเรากดเข้าไปเล่นตั้งแต่แรกเราก็น่าจะบวกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห เกินไปว่ะ scatter อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวขอร้องละขอร้องโอ้โหไม่ได้นะ คงต้องทำการซื้อ free spin ละ ไม่ช้าก็เร็วนี่แหละคุณผู้ชมนะอดใจรอก่อน โอเคครับนกใหญ่เข้ามาครับผม scatter ไม่มาครับผมโอเคครับได้มาที่200ตอนนี้กำไรที่เราได้มาพันกว่าๆก็หายไปกับตาเลยนะตอนนี้ โอเคครับ 3,999 คิวเข้ามาและตอนนี้คิวไปต่อแล้วครับผม โอเคครับอยู่ที่ตรงนั้น8324ครับผม ยังไงก็ <laughs> เท่าทุนอยู่เนาะ bet 100นะคุณผู้ชมนะดูดิไม่แจกก็ให้มันรู้ไปเลย จะใส่อย่างนี้จนกว่ามันจะแจกนะ scatter มาอีกหนึ่งตัวเถอะครับโอเคครับตัวที่3มาเถอะครับ มาโอ้โหอีกนิดเดียวโอ้โหมันวิ่งเร็วไปไหมคุณผู้ชมดูดิ มา ไม่มาว่ะ เอาเป็นว่า J เข้าโอเค scatter พอได้ลุ้นอยู่นะแต่มันน่าจะไม่ให้หรอกคุณผู้ชมผมรู้ไต่เกมนี้ละ แรกๆก็หลอกให้ได้นะ โอ้โหได้แค่200ครับเค bet ตั้ง100แทนที่จะบวกให้ 2,000 โอเคครับ Y มาครับกับตัวคูณ10ได้มาที่140เป็นตัวคูณที่น้อยมากเลยนะ combo ที่แย่มากเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวให้แดก combat เลยเดี๋ยว คิวพัตตา โอเคทุนแม่งเริ่มลดแล้ว 2,600 แล้วเอาไงต่อดี ไหนๆก็ เสียแล้วก็เสียไปเถอะอะช่างมันเล่นต่อ หงอยแล้วตอนนี้โอเคครับผมไม้กางเขนเข้ามาที่7แล้วนะ เราได้คูณเท่าไหร่630โอเคครับก็มา 3,000 โอเคครับ Y เข้าต่อนะ ขอ Y อีกหนึ่งโอเคครับยังได้ Q คูณ10โอเค Q บวกมาเพิ่ม3เป็น13อยู่ที่คูณ5ได้เท่าไหร่ครับโอเคครับบวกมา 1,300 โอเคก็มาคืนทุนแล้วครับผมอาจจะบวกมา200ยังไงก็พอจะพอไปต่อได้อยู่นะคุณผู้ชมนะ เราก็มาลุ้นกันอีกเช่นเคยนะผมว่า มันต้องแจกแหละคุณผู้ชมดู คือเบ็ดมันขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยคือมันไม่กินไปทีเดียวอ่ะคุณผู้ชมดู มันมีอะไรที่น่าคิดปะล่ะ โอ้โห Y ได้120โอเคครับช่อง 3K ครับผม ขอ Y เข้ามาต่อ scatter ไม่น่าเลยว่ะ scatter โอเค อีกหนึ่งตัว ได้ไหม ไม่เงย แต่ก็ไม่เป็นไรก็บวกมาที่560แต่ก็ เท่าทุนนะ โอเคครับ Y มาต่อ ไม้กางเขนเข้ามาอีกแล้ว ขอพระเจ้าทรงบันดาล scatter ให้ข้าพเจ้าด้วยเถอะ ตอนนี้9ไม้กางเขนแล้วโอ้โหมันก็อยู่ที่แค่นั้น 1,350 โอเคครับบวกมาพันนิดๆนะ โอเคเนี่ย bet มันขึ้นขึ้นลงลงนะคุณผู้ชมต้องสังเกตเอานะคุณผู้ชมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกลายมันยังไงดีแต่คือแบบที่ผ่านมาก็คือใช้ดวงล้วนๆ scatter อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว ไม่ให้ว่ะ เอาเป็นว่าเขาไม่ให้นะคุณผู้ชมนะเราก็จะไปขอ จากเขาบ่อยๆก็ไม่ได้นะคีโอพัตตาเนี่ย ไปต่อไปต่อไปต่อ เกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว อีกนิดเดียวทำไมวายไม่ลงมาวะแม่งคือเหลือใจแท้ scatter โอเคครับผมมาหนึ่งตัวจบแค่นี้แหละคุณผู้ชม มันไม่ให้แล้วดูท่า 4,000 ผม ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะคุณผู้ชมนะบอกก่อนเลย อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย ให้ฉันนิดนึงหน่อยนะ ตอนนี้บังก็ได้แค่นั่งลุ้นอย่างเดียวคุณผู้ชมนะคือไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนนี้คือ มันเหลืออดเหลือทนแล้วนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวสักหน่อยจะแม่งโยนคอมลงพื้นแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย scatter ตัวเดียวก็ไม่ให้โอเคมา วาย ดวงตาในคู่นั้นฉันแอบมองเธออยู่โอ้โหได้มาแค่7ดวง630ก็ขาดทุนแล้วตอนนี้ขาดทุนแล้วครับโอเค scatter อีกหนึ่งมาครับผมมาไหมมา แม่งเอ้ยแจกหน่อยก็ไม่ได้ ให้ทำไงต่อดีคุณผู้ชมคลีโอพัตรา ผมไม่เคยเห็นคลีโอพัตราคูณเลย แต่ก็อาจจะได้เยอะอยู่นะ เอาเป็นว่าก็ นั่งรอ จนกว่ามันจะเข้านะคุณผู้ชมนะ คือเราไม่มีอะไรแล้วอ่ะคือมีแค่ทุนตอนนี้ 2,800 ละก็รอลุ้นกันอีกแล้วกันนะ ขอพีระมิดเข้านะคุณผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงพีระมิดคืออะไรผมยังไม่แน่ใจเอ้ย scatter มาขอหนึ่งขอหนึ่งไม่ให้คุณผู้ชมดูเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเป็นอย่างนี้ตลอด มันจะโกงก็ว่าไม่ได้นะคุณผู้ชมนะมันเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเราไม่รู้นะ เราไม่ใช่คอมพิวเตอร์ โอเคอีกหนึ่งตัวขอให้มันเห็นเลย ขอ scatter ไม่มาเนี่ยคุณผู้ชมมาแค่2แล้วก็หยุด ไม่รู้จะเอายังไงแล้วเนี่ย บอกมา50ให้ตายเถอะ ข้าวกล่องหนึ่งราคาพิเศษก็ยังซื้อไม่ได้ โอเคครับ 1,400 แล้วครับตอนนี้เอาให้มันหมดแล้วครับเคยจะเล่นให้หมดนะ พอแล้วไม่อยากหวังอะไรแล้วคุณผู้ชมนะ ก็ดูว่ามันจะกินเราหมดจริงหรือเปล่านะ คือถ้ามันกินเราหมดก็คือแสดงว่าช่วงแรกแม่งหลอกให้เราได้เฮียเกมเนี้ย โอเค Y มาต่อ A เข้าโอ้โห A ก็มาเฮีย เปลี่ยนเป็น A เย่นจะดีกว่านะสัตว์เอ้ย โอเคครับ 1,000 สุดท้ายแล้วนะ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับผมตอนนี้629โอเคครับคุณผู้ชม Y มาต่อ ขอ scatter โอเคบอกมาที่420กลับมา 1,049 นะคุณผู้ชมนะ โอเค800โอเคดวงตาในคู่นั้นที่ฉันให้เธอโอเคครับผมมาต่อดิ scatter อีกหนึ่งดิ scatter โอเคครับคุณผู้ชม scatter เข้านะครับ ได้ทั้งตัวคูณได้ทั้งบวก scatter บวกมา 1,680 โอเคครับผม ยังไงก็มาลุ้นที่ 10 free spin กันนะครับ free spin แรกผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคครับผม ดวงตาในคู่นั้นไม่เข้าเลยว่ะ โอเค6 free spin คลีโอพัตราโอเคครับผมโอ้โหน่าจะบวกเยอะคุณผู้ชมโอเคมา8แล้ว ได้เท่าไหร่800คูณ3 8 3 24โอเคครับผม ตอนนี้ 2,400 นะคือเหลืออีก5 free spin นะคุณผู้ชมนะ โอเค9ครับ9ปีผ่านไป95 1,000 โอเคครับ 1,000 ก็ได้อยู่นะโอเคตอนนี้บวกมา 5,000 แล้วนะครับผม 5,000 แล้วครับโอเค Y เข้าครับ Y เข้ากับ 9 Y มี 6 ตัวตอนนี้ Y มี 7 ตัว Y มี 10 ตัวตอนนี้คุณผู้ชมคูณ8นะ12แล้ว ขออีกขออีกขออีก scatter มาอีก scatter 2,400 โอเคบวกมา 7,480 คุณผู้ชมผมว่าเลิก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 เพราะว่ามันจะแจกงี้แล้วมันก็จะแดกคืนคุณผู้ชมนะ แต่ยังไงก็เหลือ free spin สุดท้ายแล้วโอเค J เข้ามาให้กำลังใจหน่อย Y ไปต่อ โอเค Y มาอีก2โอเคครับก็คงต้องหยุดที่ 2,340 นะครับ คือรวมทั้งหมดก็ 8,140 นะครับที่บวกมายังไงก็ เราบวกมานะครับคุณผู้ชมนะบวกมา 6,000 นะยังไงก็ อย่าลืมนะครับผมอย่าทำตามนะ คุณผู้ชมเล่นให้ดูเพื่อความสนุกนะครับคือก่อนจะได้ขนาดนี้เสียมาเยอะมาก ไม่รู้เท่าไหร่แล้วโอเคยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ ใครที่ชอบเกมนี้หรือว่าชอบเล่นเกมไหนๆก็ลองแอดไลน์ alibet ไปได้นะ ไว้เจอกันครับผมสวัสดี